สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีชาว YouTube นะครับ สัญญา Channel มาแล้ว วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดต หลังบ้านนะครับ ภายในสวนหลังบ้านพอดี เมื่อช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาได้มีเวลาเข้ามาในสวนแล้วก็ได้มาเปิดทางไว้นะเพื่อนๆ ได้มาถาง จากความรกนะที่เพื่อนๆได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้ที่ได้ได้เคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ พอดีความรกนี่ ช่วงนี้หน้าฝนนี่โอ้โห เอาแทบไม่อยู่ครับเพื่อนๆพอดีมีเวลาฝนหยุดวันสองวันเลยมาถางทำทางเข้า สวนไว้นะครับนู่นครับจากกระติกเขียวๆนู่นนะเพื่อนๆจากกะละมังเขียวๆที่ได้ถางไว้เมื่อสองวันก่อนแล้ว ต้นไม้ใบหญ้าก็ได้ล้มหายตายไปบ้างนะครับเพื่อนๆได้ทำความ ให้ ไม่รก มาก สักเท่าที่ควรเพราะว่าที่ผ่านมานี่จะรกมากกว่านี้นะครับนี่เป็นอีกผักหนึ่งที่ มีความตั้งใจปลูกเนาะเพื่อนๆเนาะทำความรู้จัก พืชผักภายในสวนสักเล็กน้อยนะเพื่อนๆ เจ้า ต้นตำลึงนะเพื่อนๆนะผักตำลึงที่ได้ปลูกไว้แต่ว่า ปกติเขาปลูกง่ายนะเพื่อนๆแต่ถามว่าที่ปลูกที่ผ่านมานี่สัญญา channel ปลูกนี่ ส่วนมาก พี่ๆหอยทากเขาจะมาเล่นงานกันซะ หมดนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้รู้สึกค่อนข้างเป็นตอใหญ่นะฮะแล้วก็ พี่ๆหอยทากเขาทำลายไม่ได้เนาะเขาก็เลยรอดมาได้จนมีดอกมีใบให้เราได้เห็นนะฮะวันนี้ ด้านนู้นจะเป็น ต้นผักกรูดเพื่อนๆที่ได้เพาะไว้อยู่ สี่ห้า กอครับด้านนู้นที่อยู่ใต้ ภายใต้ต้นของผัก ผักพวกผัก ที่ภายในสวนที่ปลูกไว้ด้านนู้นนะเพื่อนๆด้านในเมื่อสักพักนะครับเพื่อนๆเป็นผักกรูดเนาะแถวนี้ก็จะเป็นตะไคร้นะครับ เป็นต้นกระชายบ้างนะครับนะครับนี่ครับหญ้าประมาณแถวๆนี้ที่เราจะต้องมาทำการ สับหรือดายหญ้าเขาในวันนี้นะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นอีก ต้นกล้าอีกต้นหนึ่งที่ได้ในช่วงที่ผ่านมาคือฝนตกชุกเนาะแล้วเขาลอยน้ำมาเพื่อนเขามาค้างอยู่ หน้าร้านนะฮะตื่นเช้ามาเห็นกันเลยผมยกมาไว้ภายในสวนเป็นต้นพริกเพื่อนๆแต่เขามีดอกแล้ววันนี้นะครับ เขาเป็นพริก รู้สึกจะเป็นพริกขี้หนูด้วยนะเพื่อนๆเม็ดใหญ่ด้วยครับตอนนี้นะครับมีดอกมี เม็ดให้เราได้เห็นแล้ว และวันนี้ผมเองก็ได้เตรียมน้ำ น้ำปุ๋ยน้ำนะเพื่อนๆน้ำซาวข้าวเรานี่แหละครับปุ๋ยน้ำคือปุ๋ยน้ำสูตรเร่งด่วนนะเนาะ ที่ได้ทำมาก็ได้ติดใน กะละมังสีเขียวเมื่อสักพักที่ผมได้ให้เพื่อนๆได้เห็นไปพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาได้พ่นดอกพ่นใบให้เขานะฮะ นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ก็ดอกแคเนาะต้นแคเราได้ตัดแล้วก็ตอนนี้เขาได้แตกยอดแตกใบให้เราได้เห็นแล้วฮะเพื่อนๆยอดอวบเลยตอนนี้ยอดเขียวมาก นะครับต้นพริก ยอดของตอนนี้ก็มีเอ่อมีดอกให้เราได้เห็นนะเพื่อนๆเนาะแทบจะว่า ต้นพริกที่ปลูกมานี่คือล้มหายตายจากกันไปซะเยอะนะเพื่อนๆแทบจะไม่ได้ได้ แทบจะไม่ได้เอ่อ ได้ได้เก็บดอกเก็บผลเขาเลยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี่ พี่ๆหอยทากเขาก็จัดการบริหารอย่างเช่นเดิมนะเพื่อนๆแต่ต้นนี้ดันรอดเฉยคือต้นพริกที่เราไม่ได้ปลูกแต่ว่า เราเก็บเขามาวางไว้ในสวนเฉยๆโดยที่แบบว่าเขาลอยน้ำมาจากไหนก็ไม่รู้ตื่นเช้ามาเราเห็นเขากองอยู่หน้าบ้านนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเขาตกฝนตกกลางคืนแล้วมันมันลอยมาจากซอยทางข้างๆบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะผมเลยเก็บเข้าไว้ที่สวนผมนึกว่าเขาจะตายด้วยซ้ำครับช่วงแรก แต่ตอนนี้เขามีดอกเนาะแล้วก็มีลูกให้เราได้เห็นแล้วเดี๋ยวพ่น ปุ๋ยน้ำให้เขาสักหน่อยนะเพื่อนๆนี่ครับมะละกอเราก็ถ้าเราได้มีโอกาสเราก็จะมาพ่นให้เขาอย่างนี้นะเพื่อนๆนะนี่ครับมะละกอต้นต้นที่สองจากต้นแรกที่ผมเคยได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู ต้นนี้ผมเคยแกล้งเขาหลายรอบนะเพื่อนแกล้งให้เขาเอ่อหมายถึงว่าผมใช้มีดเนาะนี่นี่เพื่อนๆนะครับร่องรอยตรงเนี้ยนะครับนี่เนี่ย เนี่ย ในลำต้นของเพื่อนๆคงจะเห็นนะเนี่ยครับตรงนี้ ตอนแรกเดิมทีนี่ผมแกล้งเนี่ย ตอนนั้น รู้สึกว่าเขาติดดอกแล้วนะเพื่อนๆครั้งแรกเนี่ยครับผมได้แกล้งเขาเนี่ยเอามีดผ่า ผ่าในส่วนลำต้นเขาไปเช่นนี้นะเพื่อนๆผ่าให้ทะลุเลยนะ แล้วเราก็ รอ ดูว่าเขาจะติดดอกออกผลไหมในช่วงแรกเลยเนี่ยก่อนที่ผมจะแกล้งเขาเนี่ยเขาติดดอกนะเพื่อนติด อยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ว่าดอกเขาได้ร่วงเนาะ ลวกดอกเขาได้หล่นและร่วงคือเขาไม่ติดดอกให้เรา ผมเลยได้ทำการแกล้งเขาแกล้งในที่นี้ก็คือแกล้งให้เขาแบบเหมือนเขาจะตายอะนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเขามีความรู้สึกเขาจะตายแล้วเขาก็จะรีบติดดอกออกผลให้เราแต่พอเขาฟื้นได้เพื่อนๆนะครับเห็นไหมเขาติดดอกออกผลให้เราได้ ได้ได้อย่างที่เราคิดและเราตั้งใจนะเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะนี่ครับ ต้นเขาจะเล็กๆไม่สูงมากนะเพื่อนๆนะครับ นี่ร่องรอยที่เราได้แกล้งเขาในช่วง ที่ผ่านมานะฮะแล้วก็เขามีดอกออกผลเราก็นำปุ๋ยน้ำนะครับนี่ครับ น้ำสาวข้าวหรือปุ๋ยน้ำของเราเนี่ยมาพ่นดอกให้เขาเนาะ วันนี้อุปกรณ์ที่ได้เตรียมมาครับนี่มีดตัวเดิมมีดเก่ามีดตัวเดิมครับมีดที่ทำครัวเมื่อก่อนนี้แต่ว่า เราได้มาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนคือด้ามมันหลุดเนาะแล้วก็มาทำเป็นมีดดายหญ้าภายในสวนตัวนี้จะเพิ่งเพิ่งได้มาครับมีดตัวนี้นี่ครับเล่มใหม่ตัวนี้เดี๋ยววันนี้จะได้มาใช้งานกันในสวนวันนี้ นะครับสองด้ามวันนี้สองเล่มวันนี้ที่ได้เตรียมมา นี่ครับนี่จะเป็นตัวเก่าเนาะเล่มเก่าแต่เวลาใช้งานไปด้ามเขาชอบหลุดนะผม มัดด้ามเขาไม่ ไม่มัดแล้วมันไม่ค่อยอยู่นะเพื่อนๆเวลาใช้สับหรือใช้ดายไปนี่เขามักจะหลุด แต่เดี๋ยวผมจะลองใช้ด้ามเก่าก่อนแล้วกันฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดายหญ้ากันดูเนาะ มาปรับปรุงมาดายหญ้าให้พืชผัก ในสวนของเราเพราะว่าที่ผ่านมานี่ฝนตกนี่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้ามานะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลงมือกันสัก หน่อยนะเผื่อว่า จะได้ทำความ ไม่ให้ พืชผักสวนครัวของเรานี่ รกจากวัชพืชมากนักนะเพื่อนๆเพราะว่าพวกวัชพืชนี่จริงๆเขาไม่ได้เป็นอันตรายจาก เขาไม่ได้ทำอันตรายเหมือนพวก วัชพืชเช่นอื่นนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าถ้าเขาได้โต หรือเขาได้มีความ งอกงามที่มันเจริญเติบโตมากกว่าต้นพริกต้นกล้าต้นพืชผักของเรานี่มันจะทำความให้เขาเรียกอะไรอ่ะให้ความเจริญเติบโตของต้นพริกต้นกล้าของเรานี่มันมันโตช้าเนาะเพียงแต่ว่าเราได้ให้เขาแบบมีความสั้นลงมีความ เอ่อไม่ให้เขาโตเร็วกว่าต้นผักต้นกล้าของเราเอาหลุดซะแล้วครับเพื่อนๆเนี่ย <laughs> นะครับนี่เวลาผมมาดายจริงๆมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนแต่คงต้องได้เอา มีดเล่มใหม่มามามา มามามาดายต่อแล้วก็มามาสับต่อในในในช่วงที่เหลือเออในในพื้นที่ที่เหลือนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาถอนถอนไปสักพักก่อนนะเพื่อนตรงไหนพอหยิบได้ตรงไหนพอถอนได้ตรงไหนพอดึงได้ก็ดึงไปก่อนฮะตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาพักดูว่าการที่เจ้า พืชผักของเรานี่มีอะไรมั่งภายในสวนเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักมั่งฮะ ว่ามีมีกี่อย่างตัวนี้จะเป็นต้นกะเพราใหญ่นะเพื่อนๆหรือ ทั่วไปบาง คนเขาก็เรียกกะเพราใหญ่เนาะแต่บางคนก็เรียกใบยี่หร่านะฮะเขา ช่วงนี้เขาเหลือแต่ใบเล็กๆนะเพื่อนๆเพราะว่าผมได้ปลูกไว้ในกระถางนะฮะเราไม่ได้ลงดินแต่ถ้าลงดินนี่ก็ก็จะเติบโตเร็วกว่าเยอะนี้นะฮะณตอนนี้ภายในสวนนี่รู้สึกค่อนข้างจะ เป็นใบกะเพรานี่แทบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะเพื่อนๆเมื่อก่อนนี้ใบกะเพรามีแค่ มีแค่ต้นเดียวนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเขาได้มีดอกและเขาได้โรยลงเองนะเพื่อนๆแล้วเขาก็หลุดตาม ร่วงหล่น ในพื้นนะเมื่อตามพื้นแล้วก็เขาก็ขึ้นตามแบบ เหมือนจะเป็นดงกะเพราไปแบบย่อมๆเลยทีเดียวครับภายในสวนวันนี้ และนี่เป็น จอกหูหนูนะเพื่อนๆในในในช่วงที่ผ่านมาคลิปเก่าและคลิปเดิมเองนี่ ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ได้เห็น ในตอนนู้นนะครับเพราะว่าผมเคยสั่งมามาลงกระชังเนาะ ในช่วงระยะห้าโลนะเพื่อนๆตอนนั้นสั่งมาแล้ว ผมเองนี่ใส่กระชังไม่หมดแล้วผมเอยเอามาเพาะไว้ในในแอ่งหรือในอ่างเนี่ยเพื่อนๆอ่างบัวในในสวนเนี่ยฮะผมไม่คิดว่าเขาจะโตนะเพื่อนๆผมไม่คิดว่าเขาจะขยายพันธุ์ได้เยอะขนาดนี้ตอนนี้เต็มอ่างแล้วครับเพื่อนๆนะครับเต็มอ่าง แล้วอ่างรู้สึกจะเล็กไปโดยถนัดตานะฮะตอนนี้ รู้สึกเขาจะล้นออกนอกอ่างด้วยครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยครับความเขียวชอุ่มของจอกหูหนูนี่ผมโดยโดยส่วนตัวแล้วผมชอบนะเพื่อนๆผมมองมองแล้วเขามีความเย็นตาดี ในช่วงก่อนนี้เราเคยนำมาลง ในกระชังของเจ้าหอยเชอรี่หรือเจ้าหอยโข่งเรานะฮะตอนนู้นนะครับแต่ว่าในส่วนที่เหลืออยู่ในสองโลกว่าๆเนี่ยเราเลยแบ่งออกมาขยายพันธุ์เอาไว้ภายในสวนนะเพื่อนๆและนี่คือผักกรูดนะครับเพื่อนๆที่ผมได้ ให้เพื่อนๆได้เห็นกอเขาเมื่อตอนเริ่มแรกนะฮะเพื่อนเริ่มต้นคลิปนะฮะนะครับ เขามียอดที่มันอวบแล้วเพื่อนๆและสูงมากเลยฮะตอนนี้ เป็นต้น กอไม่ใหญ่มากนะเพื่อนๆแต่เขาสูงชะลูดตามต้นไม้ที่ที่เขา ปกคลุมเขาอยู่เนาะและก็ต้นไม้เหล่านั้นนะสูงกว่าแล้วเขาก็จะดีดตัวตามนะฮะเพื่อนๆกลายเป็นว่า เขาสูงไปในตัวแต่ตอนนี้เขา รู้สึกเขาปลูกแล้วเขาติดแล้วฮะเพื่อนๆเขาไม่ไม่ ไม่ได้ปลูกยากเหมือนอย่างที่คิดนะเพื่อนๆผักเหล่านี้นี่ถ้าเรามีพื้นที่นี่เราปลูกเป็นสวนหรือเราปลูกเป็นแปลงๆไว้นี่ เราปลูกครั้งเดียวเพื่อนๆเก็บขายหรือเก็บ ทำในเรื่องธุรกิจในเชิงค้าขายหรือเก็บไปขายตามตลาดได้นะเพื่อนๆนะ เก็บได้ตลอดทั้งปีนะฮะ เก็บได้ตลอดเลยเพื่อนๆเขาปลูกแล้วถ้าเขาโตนี่เขาไม่ตายแต่นี่ ผมปลูกไว้ในกาละมังมั่งในตะกร้าบ้างนะเพื่อนๆเพราะว่าผมปลูกเนี่ยผมถือว่า เรา ปลูกแล้วเราเพื่อที่จะไล่ ย้ายเขาได้นะเพื่อนๆเราก็เลยปลูกไว้ในตะกร้าในกาละมังในครุในกระแป๋งอะไรก็ว่าไปเนาะ ว่า พวกกะละมังพวกกระแป๋งพวกกล่องโฟมที่มันพังๆผุๆบางทีผมก็นำมาทำเป็น แปลงผักเป็นที่ปลูกผักเป็นที่ปลูก ของต้นกล้าต้นพริกเรานี่แหละเพื่อนๆแต่นี่เขาจะ ค่อนข้างโตแล้วนะครับเพื่อนรู้สึกดูจาก สายตาหรือประเมินจากสายตาแล้วเขาคงจะ รอดแล้วล่ะนะฮะต้น ผักกรูดของเราในในในวันนี้นะฮะเพื่อนๆที่จริงๆผมได้เขามานี่ได้มาจากแม่ค้า ที่ผมรู้จักในตลาดนะฮะคุณป้าเขาขายอยู่แล้วผมไปถามเขาเนาะ ผมถามเพราะว่าเขามีมีต้นกล้าผักกรูดแบบนี้ขายไหมพอดีเห็นเขาเก็บยอดขายเขาบอกว่าที่บ้านมีแต่ แต่ผมเลยถามว่าเขาขายไหมขายเป็นต้นหรือขายเป็นกอหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าขายแล้วเขาเขาจะเก็บมาให้ ผมเลย สั่งเขาให้เอามาให้ห้ากอครับในในในช่วงนั้นนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ในระหว่างที่ผมเคยนำเขามา ปลูกในช่วงนั้นห้ากอรู้สึกเขาขายต้นละยี่สิบบาทครับตอนนั้นแต่ตอนนี้นี่โอ้เขาใหญ่มากครับกอเขาเริ่มเลย นี่ก็เป็นผัก ปังนะเพื่อนๆที่ที่ได้เพาะปลูกอยู่ด้วยกันเนาะภายในสวนนี่แหละ ยอดเขานี่อวบมากครับตอนนี้ ที่ได้น้ำฝนหรือได้น้ำจากธรรมชาติโดยตรงเนี่ยเขาจะงามเร็วนะเพื่อนๆ การรดน้ำนี่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้จะรดเขามากเท่าไหร่นักนะฮะเพราะว่า น้ำฝนนี่ คอยช่วยรดเราให้เราอยู่เป็น ระยะระยะเป็นช่วงๆไปนะฮะช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับไม่ว่า <laughs> ต้นกล้าต้นพริกภายในสวนก็งอกงามและก็ ต้นวัชพืชในสวนก็งอกงามเช่นกันครับเพื่อนๆเนี่ยครับทางเดินแถวๆนี้ต่อไปเนี่ยอีกสักพักนึงเราคงต้องมาถางทำเป็น ให้เขาโล่งเนาะ นะครับ ช่วงนะครับเมื่อวันก่อนนี้ก็มามาตัดยอดชะอมไว้นะครับเพื่อนๆแต่นี่เขาก็เริ่มแตกแล้วครับ วันนี้เข้าสวนสายครับเพื่อนๆวันนี้แดดแดดแรงมาก ไม่แน่ใจว่าช่วงค่ำเนี่ยจะมีฝนตกอีกหรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ผมว่าน่าจะมีนะผมว่าถ้าแดด ร้อนๆประมาณนี้นะเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้เดี๋ยว พบกัน คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ